หนึ่งนักแสดงที่เราทาบทาม โดนหนึ่งหนึ่งสองไปเกือบหมด แต่เราเราเราถึงต้องรีบทำให้หนังพยายามทำหนังให้สำเร็จเพื่อให้เขาได้ดูแล้วเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ย มันไม่ได้ มันไม่ได้เป็นแบบนั้น
อย่างที่บอกตั้งแต่มันมีเหตุการณ์การอ่าโปรเจกต์เรียกว่าเป็นคล้ายๆว่ามีมีส่วนที่เราหยิบข้อได้เปรียบตรงนั้นในสิ่งที่ผมเห็นคือการทวงคืนทางวัฒนธรรม การต่อสู้ทางวัฒนธรรมที่ อ่ารูปแบบของผู้ชุมนุมเองยังค่อนข้างที่จะขาดความแข็งแรง การขับเคลื่อนด้วยศิลปะวัฒนธรรมมี อ่า อิทธิพลแล้วก็ทรงพลังมาก ผมเลยไม่อยากจะทิ้งไอเดียอะไรก็ตามที่ มีส่วนประกอบของเรียกว่าเป็น ทฤษฎีก้อนหินก้อนเดียวเปลี่ยนโลก
คือ จุดเริ่มต้นของหนังเรื่องนี้มันมาจาก มันมาจากทวิตเตอร์ของน้องคนหนึ่งชื่อการ ชื่อการ ในทวิตเตอร์นะฮะเขา เขาอยาก อยากหาโปรเจกต์มาช่วย ระดมทุนช่วยนักแสดงที่อยู่ฝั่งประชาธิปไตยแล้วเหมือนโดนโดน โดนกีดโดนบีบออกจาก ในวงการหรืออะไรเงี้ย เขาก็ไปเขาเขาเขาไป แล้วเขาเลือกนักแสดงอยู่สี่คนก็คือมี อ่า มี มีแอมมี่ มีทราย มีใครอีกนะสี่คนอ่ะ อ๋อมาริยาแล้วก็กรเอ้ย เพชรเพชรเพชรกรุณ สี่คนน้องเขาเลือกนักแสดงมาสี่คนแล้วเขาขอให้ ยุทธเลิศเป็นคนกำกับ คือโปรเจกต์เนี้ย ที่เราไม่ได้ออกมาแถลงมามามาอะไรเพราะว่าหนึ่งคือ ไอเดียของการเอานักแสดงกลุ่มนี้มาตั้งต้นเนี่ยมันไม่ใช่ของพี่ ไอเดียนี้มาจากน้องคนหนึ่งใน Twitter เท่านั้นแล้วพี่เนี่ยก็อาสาที่จะเป็นอ๋ออยากได้กูกำกับเหรอได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็ลองลองทวิตดูว่าเอ้ยใครสนใจมั่งถ้าทวิตถึงหมื่นรีทวิตถึงหมื่นเดี๋ยวจะมาสานต่อ เราก็จะมาพอมันรีทวิตถึงถึงหมื่นเนี่ยเราก็มาสานต่อในเรื่องเริ่มติดต่อเริ่มวาง อ่าใครลองติดต่อจริงได้ไหมตอนที่เขาเลสมาเนี่ยยังไม่ติดต่อแอมมี่เลยเพราะว่ามันไม่ใช่ไอเดียของพี่แอมมี่ยังไม่รู้เรื่องเลยมาริยาก็ไม่รู้เรื่องว่าเอ้ยทำไมมีการออกเงิน ทำไมมีการเก็บเงินแล้ว โดยที่ไม่มีพล็อตไม่มีอะไรเลย ในทวิตที่มีคนปัญหาคือมีคนเอาภาพเนี้ย ออกไปโพสต์ต่อในเฟซในอะไร เพราะว่าพี่จะไม่โพสต์อย่างอื่นนอกจากอยู่ในทวิต พอไปโพสต์ต่อไปทำอะไรต่อแล้วเนี่ยมันก็เลยเกิดเกิดมีชื่อพี่ กลายเป็นเหมือนว่าเป็นคนมีเลขบัญชีบริษัทมีอะไรนี้ก็กลายเป็นแบบว่ามาริยาบอกว่ายังไม่มีใครติดต่อ ก็เราก็ไม่ได้ติดต่อใครจริงๆ เพราะเรายังไม่ได้ส่งสู่ public เราอยู่ข้างในนั้น แอมมี่เจอแอมมี่แอมมี่ก็ พี่เรื่องเกิดยังไงขึ้นเพราะก็แอมมี่ก็ยังไม่รู้เพราะว่าเราก็ไม่ได้ติดต่อแอมมี่เหมือนกัน เรื่องก็เริ่มเกิดคนก็เลยรู้เรื่องจาก อย่างเนี้ยมันก็เกิดเกิดเรื่องขึ้นเลยนะมีว่าเอ้ย เอ่อมีคนกล่าวหาถึงขนาดว่าเอ่อ หลอกลวงประชาชนหรือเปล่าบอกเขาหรือยังบอกเขาหรือยังอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้ได้แก้ข่าวเพราะว่าเอ่อหนึ่งคือโปรเจกต์การเอานักแสดงกลุ่มนี้มาเล่นเนี่ยมันไม่ใช่ไอเดียของเรา เราก็ไปเริ่มหาจริงๆจังๆก็เริ่มไปคุยเพิ่งเริ่มมาคุยกับแอมมี่คุยอะไรน้องมาทีหลัง เรื่องมันก็เลยแต่ก็ยังไม่ได้เอ่อเขาเรียกอะไรนะออกแถลงข่าวจริงๆจังๆเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องก็ยังไม่รู้อย่างนั้นเราเป็นการเขาเรียกว่าโยนหินถามทางว่า นี่มันไม่ใช่การทำหนัง แต่เรากำลังจะต่อสู้กับ อำนาจอีกอำนาจหนึ่งโดยใช้ภาพยนตร์ คือจะช่วยให้กลุ่มกลุ่มคนที่มีความคิดแบบประชาธิปไตยเนี่ยมารวมอยู่มาใช้มาใช้สื่อบางอย่างที่ในใช้ศิลปะของสื่อภาพยนตร์เนี่ยขยายมันออกไปได้ไกลและทรงพลัง อีกแบบหนึ่งพี่พี่เชื่อว่าในเรื่องของภาพยนตร์เนี่ยมันจะช่วยให้การขับเคลื่อนความคิดขับ ขับเคลื่อนอะไร เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเนี่ย ในฐานะพี่เป็นคนทำหนังพี่เชื่อว่าภาพยนตร์มันทรงพลังของมัน และ และอีกอันนึงคือมันไม่ได้ใช้ความรุนแรงไม่ได้ใช้คนมากมายไม่ได้ใช้อะไรแบบนี้ มันก็เลยเป็นแบบนี้
แล้วกังวลไหมคะเกี่ยวกับการทำเนี่ย
ไม่กังวลเพราะว่าหนึ่งตอนนี้คือสิ่งที่เราต้องการคือเงินในการทำหนังแน่นอน เราถึงพุ่งไปที่เงินก่อน แต่เงินที่เราต้องการเท่าไหร่รู้ไหม ร้อยบาท ร้อยเดียว
คนละร้อย
พี่ต้องการเงินแค่ร้อยเดียวจากคน ล้านคน ที่ไม่กังวลว่าพี่ถามว่าโดยศักยภาพของพี่เดินไปขอเงินคนร้อยบาทเนี่ยเฮ้ยผมจะทำหนังร้อยล้านให้คุณผมพี่เชื่อว่าเขาให้ โดยไม่ต้องบอกเรื่องโดยไม่ต้องบอกอะไรเลยเขาให้ แต่เขาจะสงสัยว่ามันทำได้จริงเดี๋ยวร้อยล้านไอ้ตรงนั้นน่ะไม่ใช่เรื่องโอนแต่เป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลา การพูดแบบนี้ล้านครั้งมัน take time แต่เรามองว่า การกังวลมันเป็นข้ออ้างที่จะทำให้เราไม่ได้ทำอะไรสักที เราไม่รู้หรอกว่ามันจะชนะไม่ชนะภาพยนตร์เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหม แต่มันก็ดีกว่าการพูดอะไรคือกูด่ารัฐบาลจนหมดคำจะด่าแล้ว เปลี่ยนมาทำอย่างอื่นมั่งไหมมันอาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้ภาพยนตร์เป็นสิ่งหนึ่งที่เรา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 เลือกที่จะ เลิกทำในสิ่งเดิมๆทวิตด่าให้คุยก็แล้วด่าแม่งอะไรก็แล้วหรือเปลี่ยนมาทำเป็นแบบ ลองใช้สื่อที่มันสามารถเข้าถึงและสร้างความเข้าใจ แบบสองชั่วโมง ได้ไหมเพราะว่าพี่พี่มองว่าสื่อภาพยนตร์เนี่ยมันน่าจะทำให้ความเข้าใจ อะไรหลายอย่างดีแล้วความตั้งใจในหนังของพี่เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจเพื่อจะทำหนังมาเพื่อ จะโค่นล้มเผด็จการจะเปลี่ยนแปลงอะไรแบบเปล่า สิ่งหนึ่งที่บ้านเมืองเราต้องการน่ะ คือความเข้าใจ ในกันและกันคือทั้งฝั่งนู้นและฝั่งเราความเห็นอกเห็นใจกันตรงเนี้ยความเคลียร์กันตรงเนี้ยเพราะสุดท้าย ถ้าเราฆ่ากันชิบหายแต่เราก็ต้องอยู่ด้วยกันอยู่ดี ถึงเราไม่ได้อยู่ด้วยกันญาติพี่น้องเราต้องโคกันอยู่ดี มัน มันอาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งซึ่ง เพราะวันนี้เราพูดไปเลยว่า แต่ละฝั่ง ไม่ว่าฝั่งรัฐฝั่งต่อต้านรัฐมองไม่เห็นอนาคตของตัวเอง ไม่รู้แม่งจะจบยังไง หนัง พี่หนังพูดถึงเรื่องอนาคตคือหนังขีดอนาคตที่มันควรจะจบอย่างนี้อยากให้เห็นอย่างนี้นั่นเป็นนั่นนั่นมันอาจจะเอ้ยมันอาจจะลีดอะไรได้บ้าง อย่างนั้นมากกว่า
แสดงว่าเรายืนยันว่าจะทำต่อใช่ไหมคะ
วันนี้การแถลงข่าววันนี้คือการยืนยันว่าจะเดินต่อแบบอย่างเป็นทางการ แล้วเราจะเดินต่อด้วยการหนึ่ง หาคนล้านคนไม่ได้หาเงินร้อยล้าน การที่ผมหาคนได้ล้านคนมันอาจจะได้ สี่พัน ล้านก็ได้ใครจะไปรู้แต่ตัวเลขไม่เป็นประเด็นผมต้องการคนล้านคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ด้วยสันติภาพให้กลับมาสู่ในสิ่งที่แบบว่าที่เราเรียกว่าเมืองไทยเมืองพุทธสยามเมืองยิ้มอ่ะ เราเราเอาเราพี่ต้องการคนล้านคนให้มันทำแบบนั้นให้ได้ มันเสียเราเสียเวลากับการทะเลาะกันเราเสียเวลาการขัดแย้งด่าทอกันทิ่มแทงกันแบบนี้มันมานานแล้วมากแล้ว
แล้วเห็นว่านักแสดงโดนข้อหาเรา ทำยังไงต่อ
หนึ่งเอ่อ อ๋อ
<laughs> หมายถึงอะไรนะนักแสดงนะ
<laughs> คือนักนักแสดง
แต่ คือเขาก็ถามว่า <laughs> เขาถามว่าผมมาจะอยู่ถ่ายให้พี่ได้ไหม
อันนี้คือคือ อ่านี่คือข้อกังวลใจ หนึ่งนักแสดงที่เราทาบทาม โดนหนึ่งหนึ่งสองไปเกือบหมดเหลืออยู่คนเดียวอยู่นี้ที่มานั่งตรงนี้ถามว่ากังวลกังวลเราเราจนไม่แน่ใจว่าการทำหนังเรื่องนี้มันจะเป็น พิษหรือเป็นภัยต่อความมั่นคงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าเราเรา เออแต่เราเราเราถึงต้องรีบทำให้หนังพยายามทำหนังให้สำเร็จเพื่อให้เขาได้ดูแล้วเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ย มันไม่ได้ มันไม่ได้เป็นแบบนั้น
ก็ <coughs> นิดนึงครับเพื่อความเข้าใจง่ายมากขึ้นคือ อย่างที่บอกตั้งแต่มันมีเหตุการณ์การอ่าโปรเจกต์เรียกว่าเป็นคล้ายๆว่ามีมีส่วนที่เราหยิบ ข้อได้เปรียบตรงนั้นในสิ่งที่ผมเห็นคือการทวงคืนทางวัฒนธรรมการต่อสู้ทางวัฒนธรรมที่ อ่ารูปแบบของผู้ชุมนุมเองยังค่อนข้างที่จะขาดความแข็งแรงณตรงนี้ การขับเคลื่อนด้วยศิลปะวัฒนธรรมมี อ่าอิทธิพลแล้วก็ ทรงพลังมากผมเลยไม่อยากจะทิ้งไอเดียอะไรก็ตามที่ มีส่วนประกอบของเรียกว่าเป็น ทฤษฎีก้อนหินก้อนเดียวเปลี่ยนโลก แล้วก็การที่ ผมไม่มีคำถามใดๆเลยกับผู้กำกับคนนี้ว่าเขาจะ ทำอะไรหรือพล็อตเรื่องมันจะเป็นยังไงมันเหมือนกับ อ่า มันเป็นในมุมของพี่ชายกับน้องชายมากกว่า ผมไปตอบแทนทุกคนไม่ได้ว่าพล็อตเรื่องมันจะเป็นยังไงมันจะดำเนินต่อไปยังไงผมคิดว่าตัวกำหนดหนังเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องของอนาคตประเทศนี้ก็เป็นได้แต่มันเหมือนกับ ถามว่าหนึ่งร้อยบาทของคุณมันเหมือนกับอะไรผมเคย มางาน exhibition ที่เนี่ยฮะ มีศิลปินคนหนึ่งเขา ว่าเขาโชว์เฟรมเปล่า แล้วเขาแค่เซ็นชื่อลงไป ผมคิดว่าอันนี้คือคอนเซปต์ที่น่าจะใกล้เคียงกับ คอนเซปต์ที่พี่ต้อมต้องการแล้วก็ในเมื่อมันยังอยู่ในพื้นฐานของเจตนาที่ดีที่ ใครจะไปรู้ว่าหนังเรื่องนี้อาจจะเป็นตัวเปลี่ยนอนาคตประเทศก็ได้ ผมก็ยินดีที่จะ ลงทุนด้วยการอ่าเอาตัวเองออกมาการันตีหรือว่าจะเป็น ในแง่ของ ผมคือคนซื้อเฟรมนั้นคนหนึ่งเหมือนกันที่มีศิลปินที่เซ็นบนรูปนั้นเป็น ยุทธเลิศศิปภาคครับผม